ค่ะ สายสร้างตัวตนสายขาย และอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นคุณจะต้องเปลี่ยน mindset นะคะ mindset ของเราความคิดของเราเราจะต้องตั้งเป้ามั่นใจตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ วันนี้คุณกล้าที่จะอัดคลิปวิดีโอ วันนี้คุณขึ้นไลฟ์สดครั้งแรก ดีไม่ดีแต่ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องชมตัวเอง ชื่นชมตัวเอง วันนี้ฉันทำสำเร็จแล้ว วันนี้ฉันผ่านไปหนึ่งขั้นบันได วันที่สองฉันขึ้นไลฟ์สด ฉันทำได้แล้ว อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เอาคนอื่นที่เขาเก่งกว่าเป็นไอดอลเป็นกระจกเงาให้เรา วันนี้คุณจะสำเร็จได้อยู่ที่ตัวเรานะคะ อย่าโทษ อย่าอ้างโน่นอ้างนี่ถ้าตราบใดที่คุณมีข้อแม้ ข้ออ้างเยอะแยะ วันนั้นคุณล้มเหลวตั้งแต่ที่คุณเริ่มคิดแล้วค่ะ คุณคิดว่าสำเร็จ คุณจะหาวิธีการ วิธีการจะตามมาเองค่ะทุกคนค่ะ โค้ชกานต์เป็นกำลังใจ user ใหม่ๆ ทุกๆ คนค่ะ